สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับหูฟัง Evangelion รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ STUMPE ที่บอกเลยว่าฟีเจอร์จัดเต็มมาก เริ่มจากระบบเสียงรอบทิศทางแบบ 360 องศา ที่ให้เสียงโอบล้อมเราในทุกด้าน เหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ หูฟังนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี ASM ที่ช่วยเสริมเสียงเบสให้แน่นและหนักขึ้น ใครที่ชอบเพลงแนว EDM หรือเพลงที่ต้องการเบสจัดเต็ม บอกเลยว่าได้ยินแล้วต้องชอบแน่ๆ เรื่องการเชื่อมต่อก็เยี่ยมมาก เพราะใช้ bluetooth 5.3 ที่เป็นรุ่นใหม่ เชื่อมต่อได้ไว เสถียรขึ้นกว่าเดิม ใช้ได้ไกลขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าเสียงจะขาดขาดหายหายๆและยังมีระบบตัดเสียงรบกวนที่ยอดเยี่ยม ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีสุดๆ ทำให้ฟังเพลงหรือดูหนังได้เต็มอรรถรส ไม่มีเสียงภายนอกมากวนใจเลย ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ หูฟัง Evangelion ทำจากซิลิโคนชนิดพิเศษที่ใส่สบาย ไม่ต้องสอดเข้าไปในรูหู แค่คล้องไว้ที่หูก็เพียงพอ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าหลุดด้วย จะออกกำลังกาย วิ่ง กระโดด เต้น ก็ไม่มีปัญหา ใส่ได้ยาวๆโดยไม่รู้สึกล้าหูเลย ในปัจจุบัน หูฟังถูกออกแบบมาหลากหลาย เพื่อความสบายมากยิ่งขึ้น และที่เราได้เห็นกันเลยก็คือลิซ่าได้ใช้หูฟังแบบที่เกี่ยวตัวใบหูเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็จะทำให้สามารถใส่หูฟังได้นานโดยไม่เจ็บ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อหูฟัง Evangelion นี้มานะครับ ซึ่งนั่นก็คือดีไซน์ครับ มันสวยมาก ต้องบอกเลยว่าการออกแบบทำออกมาได้ดีและลงตัวในทุกจุดจริง ๆ ทั้งสีสันรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆทำให้หูฟัง Evangelion นี้ดูดีโดดเด่นไม่เหมือนใคร ใส่แล้วรู้สึกว่าตัวผมเองมีความเป็น robot เล็ก ๆ เหมือนกันนะ เหมือนกลายเป็นหุ่นยนต์แบบส่วนร่วมไปเลย ซึ่งสไตล์มันก็ดูค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆ และถ้าใครที่เป็นแฟน Evangelion เหมือนกันนะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ